หมดแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับเป็นเช้าวันศุกร์ที่เท่าไหร่เนี่ย วันเช้าวันศุกร์ที่4 ตุลา ตอนนี้งานการของบุญญพลังเนี่ยครับข้าไม่ได้ขึ้นไปดูนะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย เพราะฝนมันตกแต่ว่าพระเขาก็เทพื้นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครบแล้วชั้น5บริบูรณ์นะครับ ก็ทำมาเกือบ3 เดือนเหมือนกันนะ ทั้งที่ เรามีวิธีตัดตอนนะฮะ เทไปเรื่อยๆเทไปเรื่อยๆต้องขนหินต้องขนทรายไอ้พวกนี้เป็นวิริยะท่าน เป็นวิริยะไม่แตกต่างกับท่านก็ทหารเป็นการทวนใจ นะครับ เราไม่ได้บวชมาเพื่อสร้างพระนะฮะ แต่องค์พระนี่มันจำเป็นของศาสนาครับไอ้คนที่ไม่รู้เนี่ยฮะมันก็พูดเรื่อยเปื่อยครับ พูดเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวข้าจะเอา มูลนะครับมูลก็เหมือนขี้นะครับ ที่มันเป็นรากเหง้านะครับเนี่ยของพุกามอย่างเงี้ยเมืองพุกาม พุกามยิ่งใหญ่ ปุโรพุทโธก็ยิ่งใหญ่ปุโรพุทโธนี่อยู่ที่อินโดนีเซีย นะครับสร้างขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาของผู้คนนะครับในฝ่ายมหายาน นะฮะ ที่จริงงานก่อสร้างอะไรพวกนี้เป็นของมหายานทั้งนั้นนะครับ นะฮะเป็นของมหายาน คราวนี้ที่ปุโรพุทโธเนี่ยนะครับ ยิ่งใหญ่มาก นะยิ่งใหญ่มากก็พวกปากดีปากแฉะก็เอาตรงนี้ มายกมาพูดว่านี่ไง พระเอาแต่ก่อสร้างเจดีย์ก่อสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ ไม่ทำกรรมฐานเนี่ยเขาเรียกปากหมา ถ้าคนไม่ทำกรรมฐานนะครับพระไม่ทำกรรมฐานไม่ชี้แนะทางธรรมศรัทธาเกิดไหม
ไม่เกิน
ศรัทธาไม่มีครับ ก็เพราะว่าเขาฝึกอบรมจิตจนผู้คนทั้งหลายเนี่ยมีความศรัทธาแล้วมันเบ่งบานไปทั่ว เขาถึงได้สร้างศาสนานะครับ นะฮะศาสนานะครับใน พุทธวิถีในเชิงประจักษ์สำหรับคนทั้งหลายวันนี้เราสร้างสิ่งยิ่งใหญ่เพราะเราศรัทธา สร้างด้วยความศรัทธาครับไม่ได้สร้างเพราะว่า เอาแต่สร้างไม่ไปเล่าเรียนไม่เรียนอย่างนั้นไม่เรียนนี้เขาเรียนมาเต็มแล้วเขาจบแล้วเขาถึงได้นำมาสร้าง นะฮะ นะครับ และเหตุแห่งการสร้างนั้นปุโรพุทโธเนี่ยยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ในโลกเลยนะครับ นั่นเกิดจากศรัทธาแต่ที่พังสลายเพราะอะไรหนึ่งกาลเวลา สองภัยพิบัติ สามผู้นำ เปลี่ยนศาสนาไอ้ตัวเนี้ยหลักเลยนะครับ นะฮะปุโรพุทโธก็โดนลักษณะเช่นนี้ก็คือเกิดรัฐประหารบ้าง นะฮะเปลี่ยนแปลงผู้นำบ้าง นะครับก็สมัยก่อนมีเมียเยอะไหมท่าน
เยอะครับ
มีเมียเยอะมีลูกเยอะลูก300-400 คนอะไรเงี้ย คนที่แบบ ที่เมียแบบประหลาะเมียที่ใกล้ชิด ก็เอาลูกไปครองเมืองนั้นไปครองเมืองนั้นเล็กๆไปอยู่ตามนั้นนะครับเพื่อปกครอง นะขยายเผ่าพันธุ์ เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ บางคนก็เป็นรัฐทายาทที่แบบมันเก่งไงดูเก่งอะไรเนี่ย บริหารปกครองดีแต่ไปเข้ากับศาสนาคริสต์อย่างเงี้ยเป็นไง พอเติบโตขึ้นมาให้มาปกครองอะไรเงี้ย นะครับเปลี่ยนเป็นคริสต์อ่ะ พอเปลี่ยนเป็นคริสต์แล้วเป็นไง
ก็ละเลย
มันก็ละเลยศาสนาจักรพวกนี้นะครับละเลยไม่ให้ความสำคัญกับครูบาอาจารย์พวกนี้อีกแล้ว แล้วก็บังคับให้คน นับถือศาสนาคริสต์ด้วย ศาสนาเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า เมืองอะไรต่างๆเนี่ย มันจะต้องสร้างด้วยความงมงายครับ เอาความเชื่อ มันล่อนะครับ นะฮะเอาความเชื่อมันล่อ เพราะงั้นเนี่ยไอ้คนเหล่านี้เนี่ยที่ปุโรพุทโธเนี่ยถึงทุกวันนี้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพอถึงวันสำคัญเนี่ยเขาจะนำพระพุทธรูปเนี่ยครับก็คือนั้นถ้าท่านเขาเป็นอะไรอิสลามครับเอาพระพุทธรูป มาแล้วก็ล้อมวงสวดมนต์กัน นะครับโดยภาษาของเขา เป็นบาลีของเขาสวดมนต์กันสวดมนต์แล้วก็รดน้ำ เนี่ยทำกันทุกปี นั่นเพราะดั้งเดิมของเขาว่าเป็นชาวพุทธอยู่เต็มหัวใจแต่โดนบังคับให้นับถืออิสลาม ก็เหมือนชาวเวียดนาม ประธานาธิบดีกึงตก กาลามาโตะ ใช่ป่ะ จำได้ว่า
ชื่อพระชื่อดิกกวางดึกครับ
เด็กกวางดึกไอ้นั้นคือพระ
แต่ชื่อพระที่
แต่ว่าประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็มีชื่อไหนมึงไปดูประธานาธิบดีนั้นประธานาธิบดีเนี่ยเขาแบบ
เรากว้าง
เป็นนัก เขาเรียกนักเคร่งศาสนาจักร นะครับพอเขาขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็ทำลายศาสนาอื่นครับ นะฮะ มันเกี่ยวกันไหมในพุทธศาสนากับความเห็นต่างอย่างยุคนี้ นะครับไอ้พวกนี้พูดว่าเราต้องอย่างนั้นเราต้องอย่างนี้เราต้องฝึกเราต้องมีอบรมพุทธวจนะแต่ไม่มีใครอบรมการปฏิบัติกายวาจาใจให้มันถูกมีแต่พระสูตรจำในพระสูตรวันหนึ่งก็ตายครับ นะครับ ประธานาธิบดีโตเริมเหรอ
เวียดนาม
เวียดนามนะครับ
ท่านโตเลย
ท่านโตเริมนะครับท่านโตเริมท่านเป็นผู้เคร่งศาสนาครอบครัวเป็นผู้เคร่งศาสนานะครับถีบตัวเองจนมาเป็นประธานาธิบดีก็อยากจะให้คริสตจักรที่เขาเคร่งศาสนาเนี่ย เจริญเติบโตนะครับเจริญเติบโตยิ่งใหญ่ นะฮะก็เลยบังคับทำลายพวก อิสลามทำลายพุทธนะครับแต่พุทธเนี่ยเขาเจริญเติบโตในเวียดนามในยุคนั้นยุคพ.ศ.เท่าไหร่นะฮะ นะครับท่านโตเริมนะฮะ ก็ทำลาย ถึงกับเข็นฆ่านะครับ เข็นฆ่าเลย นะฮะจนท่านอะไรนะกวาง
ดิกกวางดึก
ดิกควางดึกนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเนี่ยครับนะฮะ ท่านถึงได้ออกมาเขียนจดหมายประท้วงให้หยุดการกระทำในการเข็นฆ่าชาวพุทธใช่ไหมครับ นะฮะ โดยการเอาน้ำมันราดตัว แล้วก็เข้าสู่สมาบัติ นะครับ เข้าสู่สมาบัติ นะฮะ เพราะท่านยังไม่เคยลองก็ได้เนี่ยนะครับท่านต้องลองได้นะนั่งนิ่งๆสงบแล้วก็จะจ่ออยู่ลมหายใจ พอเข้าสู่ภวังค์ปั๊บก็เหมือนหลับนะครับ น้ำมันที่เนี่ยจุดไฟเผาไม่รู้สึกเลยครับ ถามว่าไม่รู้สึกว่ารู้สึกไม่ทันนะครับตายซะก่อน นะครับ นะฮะ แต่เรื่องอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ก็เหมือนคนที่ทอดไก่อะเอามือเข้าไปในน้ำมันเดือดๆไม่ร้อนนะฮะ ไม่ร้อนไม่ใช่ไม่รู้ตัวไม่ร้อน ไอ้ ที่เขาแบบเบ้าหลอมพระเห็นไหม
ครับ
พันกว่าองศานะจนแบบไอ้เนี่ย
เหลวนะครับ
เอามือจิ้มไปเลยแล้วขึ้น ไม่ร้อน มันเป็นการผลักไสของอุณหภูมิแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่นิ้วแต่เรากล้าไหม
ไม่กล้าครับ
ไม่กล้าครับ วันนั้นอะที่หล่อพระองค์นั้น ข้าก็เขียนมรรคแปดไป เขียนมรรคแปดแล้วจุ่มแต่ใจกูไม่กล้าพอกูเลย รู้สึกมันร้อนเนี่ยมันสร้างความร้อนขึ้นมาจริงๆความร้อนไม่มีนะข้าก็รู้อยู่หัวใจความร้อนไม่มีที่มีเกิดจากสังขารจิตที่มัน แต่งขึ้นมาทำให้เรารู้สึกเวทนา นะครับเมื่อที่เราเอาเวทนามาเป็นความทุกข์เลยครับ เวทนาไม่ใช่ตัวทุกข์ครับเวทนาคือความรู้สึก รู้สึกถูกใจไม่ถูกใจพอไม่ถูกใจเราวันเราทุกข์เราไม่ได้ทุกข์แต่เราไม่ถูกใจเราแยกตัวนี้ไม่ออกเอามาเป็นเราต้องออกจากทุกข์ก็ความไม่ถูกใจต้องเป็นความถูกใจซึ่งเป็นกิเลสล้วนๆ ชาวพุทธแยกตรงนี้ไม่ออกครับครูบาอาจารย์ตั้งแต่โบราณมาจนกระทั่งนักเทศน์ที่เก่งนักเก่งหนาตอนนี้ก็แยกตรงนี้ไม่ออก เอาความถูกใจมาเป็นสุข เอาความไม่ถูกใจมาเป็นทุกข์จริงมันคือเวทนาครับมันเป็นลักษณะของอารมณ์ งั้นเราออกจากความไม่ถูกใจทำทุกอย่างเพื่อให้มันถูกใจใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่แหละครับโง่เต็มทีแต่มองไม่เห็นความโง่ตรงนี้ นะครับตัวทุกข์จริงๆไม่ใช่ตัวนี้เราแปลทุกข์ไม่ออกนะครับ เมื่อกี้นะฮะ ท่านกวาง อะไรนะ
โตลิ้ม
ไอ้ตัวเริ่มนั่นคือประธานาธิบดี
อ๋อนักบวชครับ
ท่านอะไรนะ ดิกกวงดึกท่านดิกกวงดึก ท่านก็ไอ้นั่นแหละกวงดึกกันแหละนะ แล้วก็ ท่านได้นั่งแล้วก็ให้เราสาว ลูกศิษย์เนี่ย ราดน้ำมัน
ครับ
ราดแล้ว พอถึงกำหนดตึกนิ่งสงบได้แล้วใจมันสงบจุดไฟเผาเลย
ครับ
จุดไฟเผาบุ๊บร้อนร้อนขนาดนั้นเนี่ยบางทีก็คือ จิตหนีเลย จิตจะหนีจากกายได้เลยครับก็คือพอร้อนบุ๊บทีเดียวเนี่ยมันร้อนอย่างมากเหมือนคนโดนยิงตึ้งเนี่ยมันก็ตายเลยเข้าใจไหมครับ อันนี้การพอจิตพุ่มเนี่ยความร้อนระดับนั้นมันวิ่งเกินไป200องศา300องศาเลย นะครับมันลุกโชนด้วยอำนาจของน้ำมัน นะครับเหมือนน้ำมันเตาที่เขาเอาไปหลอมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอางี้ทีนี้อย่างเด็กเราแบบเด็กที่มันตายรถไฟอะไรเงี้ยรถบัสอะไรเงี้ยเด็กอะ
ฮะ อะไรนะ ทำไมนะ
ที่มันตายบนรถบัสอะไรเงี้ยไฟมันก็คอกอะไรเงี้ยมันก็ตายเหมือนกันนะ
มันไปตั้งแต่ตอนคอกบางทีมันความร้อนนั่นน่ะ ต้มอันนั้นเราไม่รู้แต่ว่าถ้าไฟมันคอกขนาดนั้นนะแป๊บเดียวตายครับ อันนี้เหมือนกันถ้าถ่ายลงไปนะเวลาแกจะประท้วงรัฐบาลนะตะพัดเอาเลยแกจะได้แบบ ได้เป็นเขาเรียกว่าวีรบุรุษ
วีรบุรุษ
วีรบุรุษ
ชื่อเสียง
วีรบุรุษลงเขามิ่ง
ใช่ไหม แกฆ่าคนหนึ่งคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ฆาตกร
ฆาตกร แต่ถ้าฆ่าแกต่อเนื่องเป็น10 คนอย่างเงี้ย
อะไรก็ตัวเรื่อง
เขาเรียกว่าอะไรฆาตกรโรคจิตต่อเนื่องแต่ถ้าฆ่าแกฆ่าเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเขาเรียกวีรบุรุษเนี่ย นะครับฆ่าเหมือนกัน วีรบุรุษ
ไม่ใช่โศกนาฏกรรมครับ
นะครับ ไม่ใช่เลยครับเพราะเราต้องฆ่านะครับ คราวนี้เนี่ย ท่านกวางดุกเนี่ย
ดิกกวางดุก
ดิกกวางดุกเอากวางดุกก็พอ
ครับ
ขนาด โอชาวีรพลเนี่ยชื่อกูยังเรียกไอ้พลเลย
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ก็เรียกท่านดุกก็กัน
ครับ
ท่านดุก เขาแบบเขาประท้วงตรงนี้ จุดไฟปุ๊บ ลุกโชนขึ้นมาเลย นะครับเจอทางล่างไม่ล้มลงไปแต่หัวใจเขายังดิบอยู่นะ หัวใจเขายังอยู่หัวใจอ่ะ ไม่ไหม้ตาม นะครับเขาเก็บไว้ และประธานาธิบดีตัวเลิมเนี่ย หลังจากนั้นโดนผู้คนประชาทัณฑ์หนีไปโดนกระทืบตายแบบ ทันควันเลยเหมือนกับเป็นสมัยวิบากของชีวิตของท่าน ของประธานาธิบดีครอบครัวก็โดนฆ่าตายด้วยมั้ง โดนกระทืบตายนะโดนยิงแล้วร่างกายนี่เลย ซึ่งไม่คุ้มกันเลยนะครับในการทำลายเหมือนพวกตาลิบันเนี่ย นะครับพระโพธิสัตว์ องค์ท่าน สูง ทำด้วยหิน นะครับพวกตาลิบันถล่มด้วยนะหลังจากนี้3 เดือน ตาลิบันโดนถล่มราบคาบไม่เหลือเลยเหมือนกันพวกตาลิบัน นั้นพุทธศาสนาไอ้พวกที่แบบสร้างพระไม่ได้นะอย่าไปเหมือนกับเป็นการทำลายพุทธเป็นการทำลายองค์พระไอ้พวกนี้เป็นป้าทุบพระ ไปเที่ยวบอกคนนั้นเที่ยวบอกคนนี้อย่าไปช่วยอย่าไปร่วมอย่าไปนี่เป็นการทำลายพุทธศาสนาไม่รู้ตัว นะครับอย่างเงี้ย วิบากกรรมมาให้ผลนะครับแต่ถ้าวิบากกรรมยังไม่มาให้ผลมันยังอยู่สบายเข้าใจไหมครับแต่พวกท่านได้สร้างสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าให้กับพื้นแผ่นดินเนี่ยชั้น5เนี่ย เสร็จแล้วอย่างน้อยๆวันนี้ก็ต้องมี อะไรแบบที่มันล่องลอยมาจากสวรรค์ฟากฟ้านภาลัยนะครับ
โดยรถบัสครับ
ครับผม
มันเกิดจากนภาอากาศตกลงท่ามกลางหมู่สงฆ์
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการประท้วงเพราะงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากประธานาธิบดีนั้นของตัวเลิม ทำสำเร็จได้ยังมีชีวิตอยู่ คนเวียดนามก็ต้องนับถือคริสต์ทั้งประเทศ เข้าใจไหมฮะอันนี้เป็นความเสื่อมโทรมทางศาสนา ไม่ใช่ความเสื่อมโทรมทางแต่ความเห็นต่าง ทุกวันนี้ในพุทธไทยเรามันเห็นต่าง ไม่เป็นไรหรอกครับพุทธศาสนามันให้สิทธิ์กับท่านเห็นต่างก็เขาเผชิญมาไงแล้วเขาอธิบายแต่ต้องอธิบายในเชิงลึกซึ่งคนทั้งหลายไม่ฟังเขาจะฟังเฉพาะ FC ที่เขาต้องการพูดเพราะหลุนดีอะไรเงี้ยนะครับหลายท่านเนี่ย โดนจากไปเพราะอะไรผู้หญิงครับ ยิ่งพระหนุ่มๆหล่อๆอย่างพวกท่านถ้าเทศเก่งหรืออะไรเนี่ย จากไปด้วยผู้หญิงครับผู้หญิงอย่างนั้นแหละฮะ แล้วไปจับได้ นะครับก็ต้องเชิญ นะครับเชิญให้สึก นี่อย่างข้าเนี่ยข้ายังไม่มีพระอุปถากเลย นะครับเพราะข้าดูว่าแข็งแรงใช่ไหม นะครับข้าต้องแต่คนอุปถากต้องรู้ใจนะครับ นะต้องรู้ใจว่าทำอย่างนี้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  นะครับมันเลยจึงพออยู่ได้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงศาสนาท่านเนี่ย มันก็เกิดมาจากผู้นำ ก็ทำให้ พุทธศาสนาล่มจมไหมครับนารันทายิ่งใหญ่ไหมครับ ยิ่งใหญ่ด้วยงานก่อสร้างงานประติมากรรมด้วยนะครับท่านเห็นไหม มันยิ่งใหญ่ปราสาทใหญ่โตใช่ไหม
โอ้สุดยอด
เจดีย์ใหญ่โตนะฮะพระพุทธรูปใหญ่โต นะครับนารันทานี่หลังจากพระเจ้าปรินิพพานไป600 ปี นะครับขนาด พระสารีบุตรเนี่ยนะครับ
ยังมี
ปรินิพพานก่อนพระเจ้าอีก นะครับ
ยังมีที่นอน
ยังมีที่นอนพระสารีบุตรนั่งสมาธิทำภาวนาอยู่นะนี่คือโดนแขกหลอก นะครับกูก็โดนไป20 รูปีตรงนั้นเขาว่า นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมนี่พระสารีบุตรเขาจะนอนตรงนี้นี่ เลยก็ถามก็พระสารีบุตรยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยนารันทานี่หลังจากนั้น600 ปี
200 ปี
ใช่ไหม
ครับ
แขกก็ มันก็ว่านี่นั่นของไทยนี่ของจริงอะไรเงี้ยพระสารีบุตรก็เกิดหลังพระพุทธเจ้า600 ปีอะไรเงี้ยประมาณนั้น เชื่อใหญ่ไหม นะฮะแล้วโดนแขกหลอกครับแล้วเชื่อซะด้วยเพราะว่า ไม่ประจักษ์ในเชิงลึก นะครับเห็นความรู้ยิ่งนะฮะ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปของนารันทาก็มันเกิดมาจากอะไร สงครามครับ สงครามของพวกเติร์กพวกอิสลาม200 คนนั่นเอง นับถืออิสลาม นะครับเป็นมุสลิม นะครับอิสลามมุสลิมเขาใช้ชื่อ ก็คือมุสลิม นะครับนำมาเป็นกองโจร
ครับผม
ถึงนับถืออะไร นับถือพระเลาะอะไรเงี้ยนะเป็นมุสลิม เข้ามาเหยียบย่ำนารันทา ความเจริญรุ่งเรืองระดับโลกนะครับเป็นที่รวมของศาสตร์ต่างๆนะครับ แม้แต่พระ ถังกำจังก็ยังเดินไปมีลิงมีหมูมี ม้าไปเรียนที่นั่นนะครับก็ นี่ครับไปอัญเชิญนะครับ เนี่ยก็โดน ล่มสลายไปเพราะอะไรสงคราม เราไม่สู้เขาก็สู้ครับไม่สู้ เนี่ยแต่สู้ไม่ได้นะครับ พอพระส่วนใหญ่ก็คือ ใช้เขาเรียกว่า ใช้ อหิงสาคือถ้าเราไม่พระแบ่งเป็นสามพวกนะครับ พวกแรกสู้ครับ พวกแรกสู้ สู้แหลกลานนะครับบางคนไม่รู้กันสู้กันเพื่อรักษาเมืองให้ได้ นะครับไอ้ที่สู้เนี่ยครับเพราะไม่สามารถเชิญชวนได้แต่จำนวนมากจำนวนใหญ่ก็คือไม่สู้ ด้วยความเข้าใจว่า ถ้าหากว่าเราไม่สู้เขาต้องการอะไร นะครับเขาต้องการปล้นสะดมก็ให้เขาไปเราก็ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ไม่สู้ถ้าเราไม่สู้เขาคงให้โอกาสเราว่าชีวิตเราเพื่อรักษานาลันทาต่อไปได้ ก็เลยไม่สู้ นะครับพวกที่สู้ข้างหน้าตายเกลี้ยง พวกมันบุกเข้ามานะครับ ก็มันเว้นว่างจากสงคราม มันก็ชาวบ้านเนี่ยไปต่อยกับมวยอาชีพรอดไหมเจอหมัดสองหมัดก็แย่แล้วนุ่นมาประเคนตัดหัวตัวอีกพวกหนึ่งไม่สู้ครับ นั่งเฉยๆนิ่งๆอสิงหา นะครับเพื่อให้เขาแบบจะได้แบบปลดปล่อยต้องการอะไรเอาไปเลยเราให้ แต่พวกมันต้องการเอาเสร็จฆ่าทั้งหมดเลยไอ้พวกไม่สู้ ตัวพวกที่สามก็คือหนีครับ หนีจากนาลันทาไป โน่นไปอยู่จีนบ้างไปอยู่โน่นบ้างตั้งแต่ยุคท่านปรมาจารย์ตักมอเนี่ยตักมอเนี่ยมันอยู่ในยุคพระพุทธเจ้าแรกๆใช่ไหมแต่นั่นมันเป็นเรื่องของกษัตริย์ ท่านตักมอเป็นลูกของกษัตริย์นะครับแต่ไม่นี่ มันก็มีเรื่องมีราวแต่สิ่งต่างๆอะไรเนี่ยคือแต่งนั่นแต่งนี่เสริมๆเข้าไปทั้งนั้นนะครับฟังพอเป็นความรู้ได้มันไม่ใช่ความจริง นะฮะ พอมันเป็นอากาศของอดีตที่คนยุคใดยุคหนึ่งแต่งขึ้นมายุคต่อมาเจเนอเรชันต่อมาก็ คิดว่าเป็นความจริง ฟังเอาพอเป็นกระแสท่าน เนี่ย นาลันทาล่มไหม
ดม
ล่มเพราะว่ามัวแต่สร้าง นั้นสร้างนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ นะครับไม่เกี่ยวกันเลย นะครับไอ้พวกอ้างพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ก่อสร้าง สอนครับท่านไม่ใช่นักวิศวกรรมเนี่ยท่านไม่ได้สอนเราแต่ท่านใช้ นะครับนั่นเจดีย์ของ พาหิยะท่านสั่งให้พระโมคคัลลาจัดการให้หน่อยโน่นนางวิสาขา นะครับตายแล้วสร้างวัดสร้างเจดีย์เขาหน่อย นั่นอนาถบิณฑบัณฑิตท่านให้ไปสร้างทั้งนั้นเลยนะครับเพราะถือว่าเป็นอริยบุคคลผู้หนึ่งถึงไม่ได้ เป็นพระอรหันต์อะไรแล้วแต่ที่มันไม่ได้เขียนไว้ไงครับ นะครับ แล้ว ท่านบอกไม่ให้สร้างแล้วข้อความที่พราหมณ์ถามพระเจ้าว่านางวิสาขาเนี่ย นะฮะเป็นเบญจกัลยาณีเนี่ยนะครับมีความงามทั้งห้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุมันท่านก็บอกว่าก็เพราะนางวิสาขาเป็นไงไปซ่อมแซมพระพุทธรูป ให้กลับมาสวยงามดังเดิม นะครับ เนี่ยด้วยกุศลแห่งการซ่อมแซมพระพุทธรูปนี่ครับ เห็นไหมมีพระพุทธรูปไหม นี่ครับมีมาก่อนพระเจ้าอีกใช่ไหม ในยุคของพระพุทธกัสสปะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่ามองแค่วันเดียวครับท่านต้องมองถึงอดีตที่ผ่านมาเป็นร้อยๆปีด้วยอย่ามองวันเดียวแล้วสรุปว่า มันใช่อย่างนั้นมันใช่อย่างนี้โดยเหตุของปัญญาน้อยๆที่ท่านเบ่งบานออกมานะครับมันเล็กน้อยเกินไป นะครับถั่วเขียวนะครับ มันก็มาได้แค่นั้นแหละเป็นถั่วเขียวเป็นถั่วงอกนะครับ นะฮะ กว่าจะผ่านพ้นมาเป็นต้นได้ต้องการปลูกใช่ไหมต้องดินดีอะไรดีไม่งั้นก็เป็นแค่ถั่วงอกโดนกินกับไอ้อื่นนะ งั้นเนี่ยเรื่องของการล่มสลายของพุทธศาสนา มันไม่ใช่ล่มสลายเพราะว่า ความเห็นต่าง หรือว่าเพราะคนไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาไม่หรอกครับ ยิ่งประติมากรรมนี่ยิ่งใหญ่ครับมันทิ้งมูลไว้ นะครับ อาณาจักรปุโรพุทโธเนี่ยยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่มันโดนภัยพิบัติอีก นะครับแต่หลักๆเลยของปุโรพุทโธเนี่ยไม่ใช่เกิดจากภัยพิบัตินะ เกิดจากการที่ กษัตริย์และผู้นำเปลี่ยนศาสนาครับ เปลี่ยนศาสนาเป็นเหตุหนึ่ง แล้วก็เหตุที่สองก็คือการย้ายเมืองหลวง ย้ายจากสถานที่อย่างนั้นไปสร้างเมืองหลวงใหม่ที่ภูมิประเทศดีกว่าแม่น้ำดีกว่า นะครับเพราะถ้าอยู่ตรงปุโรพุทโธมันใกล้ภัยพิบัติของอะไรภูเขาไฟระเบิดนะครับ การย้ายเมืองหลวงเพื่อพาผู้คนไปใกล้ประตูก็ทำให้ทิ้งร้างได้เนี่ยมันมีหลายเหตุ นะครับ แล้วก็ ปุโรพุทโธเนี่ยมาค้นพบโดยชาวฝรั่งเศสนะครับ นะฮะ ฝรั่งเศสเนี่ย นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องรู้เลย นะครับ เพราะว่ามาค้นพบเพราะอยู่ใต้เถ้าถ่านของภูเขาไฟครับ ถึงได้ทำการขุดเถ้าถ่านเนี่ยประมาณ 3-4 เมตร ก่อนที่เป็นปุโรพุทโธที่สวยงามและยิ่งใหญ่ตอนนี้ได้ที่มันสูงขึ้นไปตั้ง23 เมตรเลยนะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ มันเกิดจากเถ้าถ่านแล้วมันกองสุมเป็นภูเขา เต็มไปด้วยไม้พันธุ์ต่างๆมองไม่เห็นศาสนสถานที่มันยิ่งใหญ่ ตอนหลังถึงรู้ว่าเนี่ยดินต่างๆเนี่ยมันเป็นเถ้าถ่าน นะครับเขาได้ทำการขุดค้นพบทางด้านโบราณคดีก็เจอเป็นประติมากรรมมีพระตั้ง600กว่ารูปพระที่เป็นงานสำริดอยู่ในนั้น นะครับงานประติมากรรมงานฝาผนังที่เยี่ยมยอดเยี่ยมในยุคนั้นที่เบ่งประกายออกมานั่นเขาทำด้วยอะไรทำด้วยจิตศรัทธานะครับ ไม่ต้องเป็นธรรมะ ธรรมะและศรัทธาศรัทธาถึงได้เกิดงานประติมากรรมพวกนี้เหมือนอย่างข้าศรัทธาข้าถึงได้สร้างองค์พระขึ้นมาเพราะความศรัทธาในพุทธศาสนาเพื่อเป็นอะไรเพื่อยืดอายุพระพุทธศาสนาและสามารถทิ้งมูลไว้ปุโรพุทโธทิ้งมูลไว้ นะครับ ทิ้งมูลไว้ทั้งที่อินโดนีเซียกลายเป็นอะไร
อิสลาม
อิสลามทั้งประเทศนะครับพุทธแทบไม่เหลือแต่ว่าในหัวใจเขายังเป็นชาวพุทธอยู่เพราะดั้งเดิมในบรรพบุรุษของเขาก็คือชาวพุทธ ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะแต่มูลของเขายังมีไหม มีครับส่วนพวกที่รู้มากเป็นพวกเถนเวลานเปล่ามันตายหาไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ขี้ดินให้ คนรุ่นหลังได้เหยียบย่ำในความ องอาจนะที่เป็นแค่เงาของตัวเองที่ทิ้งขี้มูลไว้ นะครับถ้าไม่มีมหาเจดีย์ไม่มีพระพุทธรูปที่บุรพุทโธความยิ่งใหญ่มาถึงตอนนี้ไหม ไม่ถึงหรอกครับ เรียบหายเป็นธุลีดินนะฮะที่โดนเหยียบย่ำอยู่นั่นแหละ นะครับ ไม่ได้เติบโต แต่วันนี้มีรอการเบ่งบานของพุทธศาสนาในอนาคตการเพราะมันยังมีอะไรมูลเหตุของ งานประติมากรรมงาน สถาปัตยกรรมและงานเขาเรียกว่า งานในเชิงวิศวกรรมงานสถาปัตยกรรมและงานประติมากรรมนะครับมันพร้อมมูลอยู่ วันข้างหน้าก็พุทธศาสนาก็จะเบ่งบานขึ้นมาในภูมิภาคนั้น นะครับ พอใจไหมฮะ เพราะงั้นอย่าดูถูกการที่ งานที่เขาทำเพื่อศาสนา มันเป็นการวางรากฐานให้พุทธศาสนายืนยาวต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยวัตถุนะครับ จะไปเอาเป็นอามิตรบูชาเป็นอะไรอามิตรบูชากับอีตัวอะไร ปฏิบัติบูชาปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติอยู่แล้วมันถึงจะเกิดศรัทธาแกไม่ปฏิบัติอยู่ๆมาสร้างองค์พระได้ไหม แกจะเอาใจไหนมาสร้าง นะครับอย่างเขาอยากทำเป็นเสร็จแต่ว่าข้าตายก่อนเขาก็ภูมิใจที่ได้ทำ นะครับเพราะด้วยศาสนาพอเห็นนี่ขึ้นมาแล้ว โน่นประจักษ์ชัดแจ้งในแง่ของสถานที่นะครับว่าเป็นชาวพุทธแน่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่ารู้มากและอย่าทำลายพุทธศาสนาด้วยความคิดที่มันตรง ปุโรพุทโธนะครับยิ่งใหญ่ มันมาหลายสาเหตุ ข้าฟังอีเมชีคนนั้นพูดว่าเนี่ยว่าเอาแต่ก่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่เอาทำ มันก็เลยล่มสลายปุโรพุทโธเห็นไหมเป็นตัวอย่าง พูดแบบไม่มีเหตุไม่มีผลพูดแบบไม่ได้เข้าใจในเชิงประวัติศาสตร์พูดในเหตุเนี่ย คนที่ฟังคนไม่รู้เรื่องมันก็ตามกันไปถ้าเรามี เขาเรียกว่ามีอำนาจมีบารมีหรือเป็นผู้นำไอ้ผู้ตามก็เชื่อไหม เชื่อเป็นการทำลายพุทธโดยไม่รู้ตัว นะครับ นั่นแหละ ข้าไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่นะครับ นะฮะ เอาละนี่ก็ใกล้ 11 โมงนะครับเดี๋ยวเขาจะต้องไป จัดการหลายๆเรื่อง หลวงดีๆผมจะได้เจอพระอาจารย์ไหมเพราะผมเป็นคนบุญน้อยครับได้เจอครับ อย่าไป ที่เราไม่ได้เจอก็แค่ นั่งรถมาเดินมามันก็ได้เจอแล้วมัวรอบุญอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเดี๋ยวถ้าผม นะฮะถูกแล้วที่รางวัลที่หนึ่งผมจะไปหาอาจารย์มึงมาหากูก่อนนะครับส่วนถูกก็ว่าทีหลังนะครับ นะฮะ
ซื้อกันดีวะ
นะครับ
เนาะ เดี๋ยวเขาไปดูกัน
เดี๋ยวถ้ามีเวลาข้าจะเอาผลงานแห่งพุทธศาสนา อย่างเช่นพระอันดากูของอาณาจักรพุกามที่ถือว่าอาณาจักรยิ่งใหญ่มาให้ท่านดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยเขาทิ้งมูลแห่งศาสนาไว้ไงถ้าไม่สร้างไว้มันจะมีมาถึงทุกวันนี้เหรอนะครับ เมื่ออย่างข้านี่ข้าเก็บไว้ในองค์พระเยอะแยะเลยทองคำพระทองคำอะไรเงี้ย นะฮะจะเรียกว่าจะเก็บพระพลาสติกกับพระปูนพลาสเตอร์ ว่ามันไม่ดูหรอกมันต้องเป็นทองคำ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะงั้นเราต้องสร้างความภูมิใจกับเราในการทำนะครับ
กลางเข้า
โชว์พงว่าร่วมบุญกฐิน50 บาทสาธุครับใกล้กฐินนะครับ เจ้าของต้นกฐินชีวิตเราทำกฐินสักต้นรวบรวมพ่อรวบรวมแม่นะ คนละ100 200นะเขา5,000ก็ถือว่าเป็นต้นกฐินเลยนะภูมิใจ ได้ 2,000 ก็ซื้อก็ต้นกฐินเหมือนกัน นะครับรวมๆมาซื้อเหล็กครับตอนนี้เหล็กขาด
มีคนถามว่าเงินกฐินเนี่ยเอาไว้สร้างพระใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอามาซื้อเหล็กไงครับถ้าไม่พอก็เดี๋ยวก็ ช่วยกันซื้อเหล็กอีกคนละตัน2 ตัน นะครับ เงินกฐินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็มันที่นี่ค่าใช้จ่ายสูงนะ ยิ่งสร้างอย่างเงี้ยท่านมาดูเถอะ เงินกฐินนิดเดียวเองครับ จะใช้จ่ายการสร้างของพระนะเดือนเดียวก็หมดแล้ว นะครับ แต่เราควรมาทำกฐินกฐินตรงนี้เป็นการเอาไปเนี่ยคือค่าจะซื้อเหล็ก เราต้องซื้ออยู่แล้วนะครับเหล็กก็ประมาณ24 ตันทั้งหมด48 ตันนะครับเหล็ก12กับเหล็ก25นะครับก็ หลายตังค์อยู่ หลายล้านอยู่ นะครับ ก็อัดเข้าไปขาดเลยไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ขอสาธุคุณครับวันนี้11 โมงแล้ว ที่ทางบุญญาพลังผลบุญใดท่านทั้งหลายร่วมกระทำบำเพ็ญและในคราวครั้งนี้ ขอผลบุญนี้เป็นเวลาปัจจัยท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ประสงค์สิ่งใดได้สมดังความปรารถนาได้สมดังความมุ่งหมายได้สมดังความมุ่งหวังที่ได้ตั้งจิตคิดอธิษฐานไว้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวินาศสันตุ ขอเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติ เกิดปัญญาญาณแจ่มใสมนุษย์สมบัติสมบัตินิพพานสมบัติคำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีคำว่าไม่มีไม่สำเร็จอย่าได้พึงมีพึงเกิดทุกภพทุกชาติไม่จะมีคลาจุปตัพพะขอสู่พระนิพพานสาธุขอให้ท่านเป็นสุขเป็นสุข ชีวิตท่าน นะครับ มันย่อมมีความเห็นต่างอยู่ทุกยุคทุกสมัยแหละ วันนี้ท่านสร้างองค์พระบุญญาพลังเนี่ยเป็นพระขนาดใหญ่ ไม่มีค่าในสายตาของคนทั้งหลาย เพราะความเห็นต่างไม่เป็นไร แต่มันจะมีคุณค่าเมื่อกาลเวลาผ่านไปว่าพวกทุกท่านเนี่ยคือ number one นะครับ ขอสาธุคุณครับ
ไหนเพื่อนไอ้กล่องนั้นอยู่ไหน